ดีนั่นเอง วันนี้จะเห็นหน้าเปียกๆหน่อยเพราะว่าฝนตกนะคะเปียกหมดเลย ก็ต้องการมาถ่ายก่อนนี่ไง สั่งเป็นวิกผมนะคะ เอาไว้แต่ง cover เป็นลิซ่านั่นเอง จะเป็นเป็นผมอย่างนี้เอามาแล้วนะคะ โอ้ my god ยาวมากๆ แล้วก็สั่งมาให้ทุกสีด้วยค่ะ หู เยอะหมดแล้วยัง ยังไม่หมดเกือบทิ้งไปแล้วนะ ยังไม่หมดอีกนะ เยอะมากๆเลยค่ะ อาจจะมีเดี๋ยวขอรีวิวก่อนนะ จะมีสีนี้หนึ่งสี
เฮ้ย
มันมาเป็นคู่เลยนะ แป๊บนึงค่ะมา
ไม่จะบอกว่าให้เอาไม้แขวนเสื้อมาสองสามอันมาแขวนตรงนี้เร็ว
นี่ค่ะ หนึ่งอัน
เอาไม้แขวนเสื้อให้มาสามอัน
สองอัน
หน้าห้องน้ำในรังอ่ะใครว่างมาเร็วเร็วเร็วฝนมาอีกแล้ว
อันที่สองค่ะ
เดี๋ยวค่อยจับทีเดียวเตรียมไม้แขวนเสื้อก่อนฝนมา
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ มาแล้วค่ะ แล้วก็สีนี้ เออแป๊บนึงนะ สีนี้ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ แล้วก็จะมีเอ่ออันนี้นะ สีแดงมาก เอาไว้แต่งเป็นพี่บิว พี่บิวนั่นเอง พี่บิวตี้เอ่ออุจุน แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นผมหน้าม้านั่นเอง อยากจะใส่ให้ดูนั่นเอง แต่ว่ายังไม่ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ